คนเนี้ยชื่อบอลติดโซเชียลมากๆ วันๆไม่ทำอะไรนอกจากกดโทรศัพท์ แต่บอลกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ ขับรถเปิดประทุน ใช้แบรนด์เนม กินหรูอยู่สบาย ได้เที่ยวรอบโลก เพราะอะไรน่ะเหรอ มีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างที่บอลท่องโลกออนไลน์ เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำ Publisher App บอลดูจนจบ แต่ทำไม่จบแค่นั้น เพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App ได้ง่ายๆ บอลสนใจและทำการคลิกลิงก์ทันที หลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอลก็เปลี่ยนไป ว่าแต่บอลสร้างรายได้จาก Publisher App ได้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับ Publisher App ที่ว่านี้เป็น social commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่า e-commerce ทั่วไป ครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้า แต่ยังรวมบริการโรงแรม สายการบิน หนังสือ อาหาร เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต บอลได้เลือกสินค้าและบริการของ Publisher App ที่เขาสนใจ แล้วนำลิงก์จาก Publisher App ไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเอง ทั้งใน Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึงเว็บไซต์ อยู่มาวันหนึ่ง เกตนั่งดูคลิปใน Facebook ไถไปไถมา ดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจน เกตสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันที หลังจากเกตชำระเงินเรียบร้อย บอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติ เช้าวันต่อมา ฟลุกกำลังหาที่พักในภูเก็ตเลย search หาทาง Google เผอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอล ฟลุกคลิกเข้าไปดู จากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงิน คอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีก บ่ายวันเดียวกัน เอกำลังเล่น TikTok ตามปกติเหมือนทุกๆวัน จนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิว เอสนใจ กดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงิน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีก สรุปคือ ถ้าเต้ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์ อาร์มซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้น ซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง Instagram ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อ ยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้น นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของบอลดีดี สามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้ โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ที่สำคัญคือทำได้ง่ายมาก ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละ สนใจสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App คลิกเลย
ครับนะท่านใดนะสนใจนะครับ ธุรกิจที่
ถ้าคุณชอบช็อป
ผ่านโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวแบบบอลนะครับ วันนี้ตัวแทนบอลมาแล้วนะครับ ท่านใดพกโทรศัพท์มานะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันของ Shop genix ไว้บนมือถือ ท่านก็จะสามารถมีชีวิตอย่างบอลได้นะครับ วันนี้ตัวแทนมาติดตั้งให้ฟรีนะครับ พร้อมวิดีโอแนะนำการใช้งานของโปรแกรม สบายๆครับ เดินผ่านไปผ่านมาอยาก จะติดตั้งโปรแกรมมาทางนี้เลยครับ รับรองได้มีโปรแกรมตัวนี้อยู่บนมือถือแล้วชีวิตท่านจะดีๆนะครับ
เอาแน่ ฉันรักเธอจนเมาสมสารก็เพื่อต้องการเธอมาดูแล ฉันรักเดียวใจเดียวเพียงเธอทำไมให้เจอโดนยิงลอยแพ
วันนี้ตัวแทนบอลนะมาติดตั้งให้กับสมาชิกที่ผู้มุ่งหวังนะครับนะ90 คนเท่านั้นนะครับ90 คน วันนี้ได้ไปแล้วนะครับ59 คนนะฮะเหลืออีกไม่กี่คนนะครับท่านใดที่พกโทรศัพท์มือถือเดินตรงเข้ามาเลยนะครับเราติดตั้งให้ท่านเพียง2 นาทีนะก็สำเร็จผลท่านจะได้โปรแกรมไปใช้งานแบบบอลนี่แหละครับสบายสบาย
เอาแน่ เอาแน่
เอาเร็วเลยนะครับสำหรับท่านหญิงท่านชายนะครับเดินผ่านไปผ่านมาจับจ่ายซื้อของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาหารายได้นะหรือว่ามาศึกษาข้อมูลจาก Shop Genic แบบบอลนี่นะครับนะเราติดตั้งให้กับทุกๆท่านนะภายใน2 นาทีเสร็จสับเรียบร้อยแน่นอนครับ
เอาแน่ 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 ฉันตั้งใจรวมเงินรวมทองก็เพื่อมากองให้เธอดูแล ฉันต้องการตัวเธอมาครอง
เมื่อท่านติดตั้งนะครับโปรแกรม Shop Genic ไว้บนมือถือของท่านทุกการจับจ่ายใช้สอยตั้งแต่วันนี้ท่านจะได้ cashback เงินคืนไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟผ่านโปรแกรม Shop Genic ตัวนี้หรือจะช้อปปิ้ง Lazada Big C B2S หรือว่า Shopee และอีกหลายๆหลากที่เข้ามาร่วม โครงการกับ Shop Genic นะเกือบ50 รายการแล้วครับมานะเดินตรงกันเข้ามาเลยนะครับยื่นโทรศัพท์ add ไลน์กันและติดตั้ง Shop Genic นะเป็นโปรแกรมน้องใหม่ที่มาแรงที่สุดในยุคนี้
หากไม่มองโดนยิงมือแปร เอาแน่ เอาแน่
วันนี้นะฮะตัวแทนนะครับนะฮะมาให้ท่านจอง user กันก่อนนะครับจอง user กันก่อนนะหลัง ก่อนที่ user เต็มนะครับนะตอนนี้กำลังฮิตและฮอตมากเลยนะครับ Shop Genic นะฮะท่านสามารถ
ถ้าคุณชอบช็อปช็อปจีนิคเราชอบชอบ
ศึกษานะครับ ศึกษาได้นะครับนะศึกษาได้นะครับนะในช่วงนี้มีทุกช่องทางที่โปรโมทและโฆษณาให้ท่านรับรู้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube Instagram นะฮะFacebook TikTok นะฮะก็หลายๆคนนำลงไปโฆษณากันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีชีวิตสุขสบายอย่างบอลนะเดี๋ยวจะตามใครไม่ทันก็มาสักวันนี้เลยนะครับเดินมาถือโทรศัพท์มาเลยครับเดี๋ยวเราติดตั้งให้ท่านทุกๆคนนะครับได้กันเลย
ถ้าคุณชอบช็อป Shopgenix เราชอบชอบ แต่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งชอบ ถ้ายังไม่ได้ช็อปผ่าน Shopgenix ไม่ต้องงง ทุกการช็อปผ่าน Shopgenix คุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ คุณจะได้เงินคืน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ที่สำคัญ
ผู้หญิงก็ติดตั้งได้ผู้ชายก็ติดตั้งดีนะครับถ้าหากว่าท่านยังจ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่นะฮะและท่านยังไม่เคยได้เงินคืนและตั้งแต่วันนี้ท่านติดตั้งโปรแกรม Shopgenix ไว้บนหน้าจอและเพียงท่านจ่ายนะฮะค่าไฟค่าน้ำผ่านโปรแกรม Shopgenix วันนี้ท่านก็จะได้ cashback เงินคืนทุกคนครับ
เอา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 แน่ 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 ฉันรักเธอดังปานดวงใจไม่อยากให้ใครเดินตามมาแล้ว ฉันต้องการเธอมาเคียงใจ
เดินกันมาเลยนะครับเดินกันมาเลยนะครับนะฮะทีมงานของเราพร้อมบริการกันอยู่แล้วนะครับพร้อมบริการกันอยู่แล้วนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับนะที่มีโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะฮะชีวิตวิถีของท่านก็จะดีดีถ้าหากว่าติดตั้งโปรแกรม
กว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ
Shopgenix
ช็อป Shopgenix เราชอบชอบ
ตัวนี้ลงไปบนโทรศัพท์มือถือแล้วชีวิตของท่านก็จะดีดีเหมือนบอลนี่แหละคร
แต่บัอกเลยว่าอย่าเพิ่งชอบ
บ
ถ้ายังไม่ได้ช็อปผ่าน Shopgenix ไม่ต้องงง ทุกการช็อปผ่าน Shopgenix คุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ คุณจะได้เงินคืน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ที่สำคัญ Shopgenix มีสินค้าและบริการให้เลือกช็อปหลากหลายรายการ ครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องสำอาง รองเท้ากีฬา สบู่ ยาสีฟัน ทีวี ตู้เย็น โทรศัพท์ โต๊ะทำงาน หนังสือ โน้ตบุ๊ก ตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม ประกันรถยนต์ จ่ายค่าน้ำค่าไฟยังได้เลย เพียงแค่คุณเข้าแอป Shopgenix กดเข้าร้านค้าที่คุณถูกใจ เลือกสินค้าที่เล็งเอาไว้ แล้วชำระเงิน แค่นี้คุณก็จะได้สินค้าในราคาดีดีพร้อม cashback เงินคืน ง่าย แค่นี้เอง
เป็นไงครับถ้าอยากได้แบบนี้เดินตรงกันมาเลยนะครับเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับเหลืออีกไม่เยอะวันนี้วันเดียวจ้า
Cashback ที่ได้จะถูกนำไปรวมที่บัญชีของคุณ ซึ่งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ภายหลัง ยัง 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 ยังไม่หมดแค่นี้ Shopgenix เอาใจสายช็อป ยกขบวนโปรโมชั่นสุดคุ้ม เตรียมมาถล่มคุณอีกเพียบ นอกจากนี้คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Shopgenix ได้ง่ายๆ เพิ่มกำไรให้คุณได้อีก ลิงก์อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว รออะไรล่ะ คลิกเลย Shopgenix สินค้าเยอะ ราคาดี มีเงินคืน Shopgenix
อ่ะมากันได้เลยนะครับมากันได้เลยนะครับในช่วงนี้นะจ๊ะ
ถ้าแต่งกับใครโดนยิงนอนแบ
บอกได้เลยนะครับมีโปรแกรม Shop Genic วันนี้ท่านเสมือนมีห้างร้านหรือว่าเซเว่นอยู่บนมือถือเรื่องจ่ายเรื่องง่ายๆเพียงปลายนิ้วเท่านั้นตั้งแต่วันนี้ครับ ตัวแทนพร้อมบริการนะครับวันนี้ตัวแทน Shop Genic นะครับพร้อมบริการทุกท่านทั่วประเทศกันแล้วนะครับหารายได้กันได้นะครับสร้าง เงินเพิ่มพูนให้กับครอบครัวได้แน่นอนครับกับโปรแกรม Shop Genic ทีมงานติดตั้งให้ท่านนะลงไปบนโทรศัพท์มือถือเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บท่านสามารถนะใช้ประโยชน์ในโปรแกรมได้ปั๊บเลยนะครับนะ โดยเฉพาะสำหรับวันนี้ฟรีนะครับฟรีฟรีฟรีนะไม่เสียเงินนะครับ รีบเข้ามาจอง user กันเลยนะครับคุณหญิงคุณชาย เดินไปเดินมานะครับจับจ่ายใช้สอยได้ของเรียบร้อยแล้วอ่ะมารับรางวัลชีวิตกันหน่อยกับ Shop Genic จ้า
ฉันนั้นคงต้องสิ้นชีวิตถ้าหากไม่มีเธอมาดูแล ฉันนั้นเมารอเธอมานานทำไมแต่งงานโดนยิงลอยแพ เอาแน่
Shop Genic นะครับนะเป็นโปรแกรมน้องใหม่นะแต่ทุนจดทะเบียนนะครับ20 ล้านนะช่วงนี้ก็กำลังฮอตนะครับท่านใดที่ช้าระวังจะนั่งรถไฟไม่ทันขบวนนะครับ เอาแน่ อ่ะนะครับมาติดตั้งกันเลยนะครับในช่วงนี้นะทีมงานเราพร้อมบริการทุกเครื่องนะเพียงมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ใช้งาน Shop Genic ตัวนี้นะ ได้แบบมหัศจรรย์จ้า